สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนี่นะครับ เป็นไฟฉาย LED นะครับ รุ่น APL-518 นะครับ กล่องก็เป็นพลาสติกแข็งมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็หน้ากล่องไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับ เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ โฆษณาไว้ว่า 2,000 เมตรนะครับ กันน้ำนะครับ แบตคงทนนะครับ แล้วก็สว่างนะครับ ตัวนี้ ครับผมก็ มีประมาณเท่านี้นะครับ เปิดด้านในมาก็จะเป็นนี้เลยนะครับ เป็นไฟฉายที่ทำมาจากโลหะอะไรตรงนี้ก็มีบอกคุณสมบัตินะครับ จริงๆในกล่องจะมีมา3ชิ้นนะครับ เป็น ตัวไฟฉายสายชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าอันนี้แบตเตอรี่ผมเอาเข้ามาในกล่องแล้วนะครับ เอาเข้ามาในไฟฉายแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สายก็เป็นสาย ชาร์จทั่วไปนะครับ จำไม่ได้ ผมจำไม่ได้นะครับหัวชาร์จนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ครับผมก็ อันนี้ก็เป็นฟองน้ำกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่120 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ฐานก็ เป็นเหมือนไฟฉายทั่วไปเลยนะครับ เปิด นี่ครับ เปิดตูดนะครับ นี่ครับ อันนี้มันเป็นฐานชาร์จนะครับ นี่ครับผม สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ ปิดก็เก็บหมุนนะครับ นี่ครับ ไฟฉายจะมีอยู่3โหมดนะครับ อันนี้นะครับเป็นแรงนะครับ แล้วก็จะเบาลงมานะครับ แล้วก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ แล้วก็จะปิดนะครับ ก็ตัวไฟฉายก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เหน็บกางเกงหรือเหน็บกระเป๋านะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็เขียนว่า 19,500 วัตต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนหันมาด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นรูชาร์จแบตนะครับ นี่นะครับ ก็เสียบสายเมื่อกี้เลยนะครับ ส่วนหัวชาร์จเนี่ยเราต้องใช้ของโทรศัพท์นะครับ ในกล่องไม่มีมาให้นะครับ หรือว่าจะชาร์จบนรถก็ได้นะครับ เป็น USB Type C หรือเปล่าครับ ผมจำไม่ได้นะครับ หัวนี้นะครับ ส่วนตัวก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองใช้กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ พอ แบตชาร์จเต็มแล้วก็จะเป็นไฟเขียวแบบนี้เลยนะครับ แบตชาร์จเต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดีกว่าครับผม ครับผม ตอนนี้ก็มืด ระดับหนึ่งนะครับ นี่ไฟถนนนะ ซ้ายบ้าน ไฟฉายอยู่ที่มือผมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ไฟฉายนะครับ ระยะตรงนี้ประมาณ10 เมตรนะครับ ที่เห็น เดี๋ยวผมจะฉายไปที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ก็ อาจจะถึง100 เมตรก็ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สว่างมากครับ อันนี้คือฉายแบบไกลนะครับ มันก็จะรวมมาเป็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ คือมองไกลๆนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะถึง100 เมตรเลยครับ เห็นไหมครับ บนเครื่องบินนะครับ แต่ถ้าเราเป็นวงกว้างนะครับ นี่ครับ วงกว้างคือกว้างมากนะครับ นี่ไฟฉายนะครับ แต่วงกว้างก็อย่างว่านะครับ กว้างอย่างเดียวไม่ไกลนะครับ ถ้าไกลก็คือต้องปรับหัวขึ้นมานะครับ นี่ครับ มันก็เหมือนเราโฟกัสก็จะเป็นจุดเล็กขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ ผมว่าวัสดุมันก็ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ กับราคา 120 บาท แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันเป็น LED ใช่ไหมครับ มันก็จะ ร้อน ใช้ไปนานๆก็จะร้อนนิดนึงครับ และสำหรับผมก็ถ้าเราเปิดแรงสุดเนี่ย ครับ เปิดแค่กดอันนี้เนี่ย คือแบตก็จะหมด สำหรับผมคือหมดเร็วนะครับ ใช้ได้แป๊บๆแล้วก็หมดแล้วครับ แต่ก็ สักพักแหละครับ แต่ก็ไม่นานครับ แป๊บเดียว ครับผมก็มีเท่านี้นะครับ ก็น้ำหนักดีเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนข้อดีเนี่ยก็รู้กันอยู่นะครับ ว่ามันเป็นไฟฉาย มันก็ส่องสว่าง แล้วมันได้ไกลด้วยครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะถึง 2,000 เมตรตามหน้ากล่องหรือเปล่านะครับ ครับผมรีวิวก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ